คลิปวิดีโอนี้นะครับสนับสนุนโดยร้านทองอึ้งเฮหลีติดตามโปรโมชั่นสุดคุ้มได้ที่ท้ายคลิปเลยครับ สวัสดีครับทุกคนผม zalvo นะครับ และนี่คือ TFT Set 8 แพท สิบสองจุดสองสาม บี เป็น patch แก้ความระบาดของมะเร็งต่างๆใน TFT ตอนนี้นะครับ เพราะว่า patch สิบสองจุดสองสาม นะครับ ถือว่าเป็น patch สุดท้ายของปีนี้แล้วนะฮะ แต่ว่ายังไงก็ตามก็ต้องมีการรีบปรับอะไรต่างๆมากมายนะครับ ก่อนที่ทีมงานจะไป holiday กัน ดังนั้นนะครับก็เลยมี patch แก้เป็น สิบสองจุดสองสาม บี และ patch ต่อไปนะครับก็จะมาในปีหน้าเลยทีเดียววันที่ สิบเอ็ด นะครับมกราคมเป็น patch สิบสามจุดหนึ่ง ซึ่ง patch นี้นะครับ สิบสองจุดสองสาม บี ได้เข้าในเซิร์ฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกอย่างโดน nerf โดน buff ปรับหมดแล้ว จะมีอะไรบ้างไปดูกันได้ครับ เรามาดูที่เผ่าและคลาสก่อนนะครับ มี Heart นะครับ หัวใจมีการเพิ่ม เอ พี นะครับ หรือว่าพลังเวทต่อการ cast ที่ Heart สี่ แล้วก็ Heart หก นะครับ เห็นเล่นกันน้อยลงนะครับ ตั้งแต่ พี บี อี ตั้งแต่มีการ nerf โซอี้ Heart ก็เล่นกันน้อยลงนะฮะ แต่ก็เล่นกันได้อยู่นะครับสำหรับ class Heart แต่ส่วนมากจะค่อนข้างเล่นแค่ สอง ก็พอแล้วมากกว่า นานๆทีจะเจอแค่ สี่ แต่ว่าถ้ามีการ buff สี่ หก แบบนี้ อาจจะมีการเพิ่มเข้ามาแล้วก็ได้ครับ เผ่าต่อมานะครับเป็นเผ่าที่ยอดนิยมมากในตอนนี้ก็คือ Orc Force นะครับ มีการโดนลดความเร็วโจมตีนะครับที่จะทำการเพิ่มเวลาเลื่อนลดเนี่ยทั้งความเร็วโจมตีขั้นต่ำแล้วก็ความเร็วโจมตีสูงสุดเลยนะครับ มีการ nerf ค่อนข้างเยอะ ทั้งแบบทุกดาวเลยนะเนี่ยทุกดาวของ Orc Force โดน nerf หมดเลยนะครับ แล้วก็ที่ Orc Force หก ก็คือจะเป็นอะไรที่หลายๆคนชอบไปกัน ค่อนข้างโดน nerf เยอะพอสมควรนะครับสาเหตุนี้นะครับทำให้ comp พวก Aphelios comp พวก Viego อาจจะเล่นได้ยากลงนะครับ แต่ก็ตราบใดที่ Orc Force นะครับยังมีความสามารถในการแบบอมตะแป๊บนึงยังเป็น comp หรือว่าเป็นเผ่าที่ค่อนข้างดีเสมอครับ ต่อมาเป็นเผ่า Recon นะครับ Recon ได้รับ buff ครับผมมีการเพิ่มโอกาสติด critical ที่ Recon สาม แล้วก็ Recon สี่ เลยทีเดียว ซึ่งใน patch นี้นะครับ Recon สาม เนี่ยมีโอกาสติด cri เท่ากับ Recon สี่ ใน patch ที่แล้วเลยทีเดียว แล้วก็ถ้าคุณไป Recon สี่ นะครับจะได้โอกาสติด critical ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว โดยที่ Recon สี่ อยู่แล้วเนี่ยครับมีเทคที่จะบอกว่า skill นะครับของพวก Recon ทั้งหลาย ถ้าคุณได้ Recon สี่ จะสามารถติด critical ได้ด้วยทำให้ถ้าคุณไป Recon สี่ นะครับไม่จำเป็นต้องใส่ ไอ อี หรือว่าจูกันเล็ตกันเลยทีเดียว แต่ว่าก็ไปค่อนข้างยากพอสมควรนะครับสำหรับ Recon สี่ แต่ถ้าไปได้ในตอนนี้ถือว่าคุ้มมากๆครับ ต่อมาเรามาดูที่แชมเปี้ยนกันนะครับแชมเปี้ยนค่อนข้างเยอะเผ่าและคลาสมีไม่ได้เยอะมากนะครับ ตัวละครตัวแรกนะครับที่จ่อคิวโดน nerf ก็โดนเรียบร้อยครับผมก็คือ Ashe Ashe นะครับโดนลดพลังโจมตีจาก หกสิบ เหลือแค่ ห้าสิบห้า โบนัสพลังโจมตีนะครับจาก skill ที่จะเพิ่มจากเปอร์เซ็นต์พลังโจมตีพื้นฐานเนี่ยจะเหลือแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยาวๆแล้วนะครับ ไม่ว่าคุณจะใส่ ของพลังโจมตีเยอะขนาดไหน หลังจากนี้ก็จะโดนล็อกไว้แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ส่วนถ้าเป็นพลังโจมตีแบบ flat นะครับ ก็จะมีการโดน nerf เหมือนกัน ก็คือค่อนข้างโดน nerf พอสมควรเลยทีเดียว ทำให้ Ashe นะครับเป็นตัวละครที่ค่อนข้างน่าจะไม่ได้เวอร์นะ แต่ก็ส่วนตัวคิดว่าจากการที่ยังมี Ashe ยังมีซูเปอร์อยู่ คิดว่าตราบใดนะครับที่ซูเปอร์ยังไม่ได้โดน nerf มาก Ashe ก็ยังน่าจะเป็น comp ที่เล่นได้อยู่ครับ แต่ว่าถ้าจะเกิดจริงๆ น่าจะต้องเป็น Ashe สามดาวซูเปอร์เยอะๆแล้วฮะ จาก patch ที่ผ่านมานะครับที่ Ashe สามดาวเรเนต้าสามดาวแค่นี้ก็ค่อนข้างเพียงพอละ สามารถได้ที่หนึ่งได้เลย patch นี้นะครับจะค่อนข้างเล่นยากนิดนึงละ แต่ก็ยังคิดว่า Ashe น่าจะเล่นได้อยู่ครับ ต่อมาเป็นลักนะครับ มีการ buff เล็กน้อย มีการเพิ่มความเร็วโจมตีมา ศูนย์จุดศูนย์ห้า ซึ่งถือว่าไม่ได้เยอะเลยครับ แต่ก็ถือว่าทำให้นางเป็นตัวละครหนึ่งบาทที่ใช้ถือของได้ดีขึ้น ต่อมามีการ buff ป๊อปปี้เหมือนกันนะครับ มีการลด mana สูงสุดของป๊อปปี้นะครับจาก เก้าสิบ เหลือแค่ แปดสิบ ทำให้ป๊อปปี้ใช้ skill ได้เร็วขึ้น ส่วนมากป๊อปปี้นะครับก็จะเป็นตัวต้นเกมที่ดีเหมือนกัน patch นี้นะครับตัวต้นเกมที่โกเกินไปก็โดน nerf ตัวต้นเกมที่ไปได้อีกก็ได้ buff ไปครับ แต่ตัวนี้ครับรับรองว่าไม่น่าไปได้อีกแล้วครับ มีเลนตันนะครับโดน nerf ไปเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับที่จะเพิ่มเข้ามาที่จะเป็นโบนัสโดนลดไปนะครับ ซึ่งที่เลนตันสามดาวที่เราจะไปเล่นได้เยอะนะครับ เวลาเราเล่นพวกแอร์ลีโลเลนตันนะครับจะเพิ่มเลือดแค่ สามร้อย เท่านั้น จากตอนแรกนะครับเพิ่มถึง สี่ร้อย เลยทีเดียว ต่อมาเป็นฟิโอล่านะครับก็ได้รับ buff มานิดนึงเหมือนกัน มีการเพิ่มความเร็วโจมตี ศูนย์จุดหนึ่ง ก็เป็นตัวละครที่หายไปบ้างนะครับ ตอนแรกมันจะมี comp ฟิโอล่ารีโลแต่พอเซิร์ฟเปิดมาจริงๆก็เห็นเล่นกันน้อยนะครับ มีตัวละครอื่นคุ้มกว่าเยอะ ถอยไปเล่น Ashe น่าจะคุ้มกว่าด้วยซ้ำนะครับ ฟิโอล่าก็เลยได้ buff มานิดนึง เอาจริงอาจจะถือว่าเยอะนะครับ เพราะว่าฟิโอล่าเป็นพวกนักดวล การที่ได้ความเร็วโจมตีพื้นฐานเพิ่มเข้ามานะครับ ก็ถือเป็นเรื่องดีมากๆ เหมือนกับตัวละครต่อมานะครับ เป็นมอร์ไฟได้เกราะเพิ่มขึ้นนะครับ ค่อนข้างพอสมควรเลยทีเดียวทำให้มอร์ไฟนะครับ เวลาอยู่กับ comp super หรือว่ามาสคอตก็จะเป็นตัวแทงที่ดีขึ้น หลังจากที่ผ่านมานะครับ มอร์ไฟไม่ค่อยเป็นตัวแทงที่ดีสักเท่าไหร่ จะมีตัวละครอื่นนะครับที่เป็นแทงดีกว่ามอร์ไฟเสมอเลย แม้จะเป็น comp super ก็ยังมีลีซินที่เป็นนักสู้ถึกทนเอาไว้แทงได้ดีกว่าด้วย อันนี้เอาจริงๆค่อนข้างเป็นตัวละครที่น่าสนใจมากๆของ patch นี้ตัวหนึ่งนะครับที่ได้รับ buff ก็คือยูมิ มีการลด mana สูงสุดของยูมิจาก หกสิบ เหลือแค่ ห้าสิบ เท่านั้น อาจจะดูเป็น buff ที่แบบไม่ได้มีอะไรมากลดแค่แบบ สิบ ก็เหมือนป๊อปปี้ แต่ความจริงไม่ใช่นะฮะ เพราะว่ายูมินะครับเป็นเป็นหัวใจเนาะเป็น heart แล้วก็ยูมินะครับเป็น Star Guardian mana ก็คือตีไม่กี่ครั้งก็ได้ skill ครั้งต่อไปแล้ว ถ้าผสมกับ blue buff นะครับยูมิน่าจะใช้ skill รัวมากๆ ยังไม่รวมของ buff อะไรต่างๆ อาจจะมาจาก Blue Battery ที่เป็น augment แล้วก็อื่นๆอีกทำให้ยูมินะครับค่อนข้างเป็นตัวละครที่ อาจจะเป็น comp carry ก็ได้นะครับสำหรับ comp ยูมิรีโลมันก็ไม่เชิงไม่ได้นะ ยิ่งยูมินางแบบเป็น Star Guardian ใช้ mana ค่อนข้างน้อย เป็นตัวละคร สอง บาท อาจจะจับมารวมกับซูเปอร์ก็ได้ ปัญหาของยูมิคือที่ผ่านมาจะใช้ skill ไม่ค่อยทันอะนาง skill จะแรงครับ แต่ว่านางจะแบบจิ้มทีละตัว สอง ตัว ซึ่งมันค่อนข้างช้าไปหน่อย แต่การที่ได้ลด mana เยอะขนาดนี้ผสม blue buff กับ Star Guardian อาจจะเป็น comp ที่น่าเล่นมาก็ได้ครับ ต้องรอดูกัน แต่พระเอกของ patch นี้นะครับก็ไม่รอดจาก Jax ครับผม ซึ่งก็โดน nerf ไปเรียบร้อย แต่จะพอหรือเปล่านี้ต้องมาดูกันครับ Jax มีโดนลดความโจมตีนะครับจาก ศูนย์จุดเก้า หรือ ศูนย์จุดแปด แล้วก็ stack นะครับพลังเวทสูงสุดของการโจมตีทุกครั้งครั้งที่สามเนี่ยโดนลดจากสูงสุด แปด ครั้งเหลือแค่ เจ็ด ครั้งเท่านั้น ทุกคนครับจากที่ผมเล่น Jax มาค่อนข้างเยอะ ผมรู้สึกว่ามัน nerf ได้อีก <laughs> ผมคิดว่าเขากลัว Jax จะโดน nerf เยอะเกินไปแล้ว comp mecha มันจะเล่นไม่ได้ซะมากกว่า เพราะว่าดาเวนก็โดน nerf ถ้า Jax โดน nerf อีก comp Mecha Kingdom หรือ Mecha Prime เนี่ยก็น่าจะเล่นไม่ค่อยได้ละ เขาก็เลย nerf Jax ค่อนข้างน้อย Jax ไม่ได้โดน nerf damage จากการโจมตี สาม ครั้งด้วยซ้ำ nerf แค่ stack เฉยๆ ซึ่งพอถึงช่วงถ้า stack มันเต็ม เจ็ด แล้วเนี่ยสุดท้ายก็น่าจะเก่งอยู่แล้วแหละ ส่วนคอร์โจมตีปกติเราก็เล่น Jax ใส่กุนซูกันส่วนมากอยู่แล้ว คิดซะว่า Jax นะครับถ้าไม่มีกุนซูจะเล่นยากมากๆ แต่ถ้ามีกุนซูก็คิดว่าน่าจะเล่นได้ปกติเลยใส่ Bloodthirst ใส่กุนซูใส่อีกชิ้นหนึ่งบวกหนึ่งผมว่า Jax เล่นได้ปกติอะ Jax ไม่โดน nerf เลือดไม่โดน nerf อะไรทั้งสิ้นเลย โดน nerf ค่อนข้างน้อยนะครับสำหรับ Jax เอาเป็นว่าผมคิดว่า Jax น่าจะโดน nerf อีก patch ต่อๆไปด้วยแหละครับ แต่ต้องดูกันก่อนว่าจะเล่นได้ไหมครับ เพราะว่า Mecha Prime ก็ไม่ได้โดน nerf นะ Jax ก็คือน่าจะเล่นได้ปกติครับ เหมือนมัน nerf นูนูแต่ไม่ได้ nerf นรกมังกรน่ะเคสเดียวกันเลยครับ ตัวละครต่อมานะครับคือเวลคอร์ดเวลคอร์ดก็เป็นตัวจ่อคิวโดน nerf เหมือนกัน ซึ่งก็โดนไปครับ โดนไม่ได้เยอะเหมือนกันนะฮะ โดน nerf แค่พลัง skill โดน nerf นิดนึงนะครับ นิดนึงจริงๆ ถ้าเป็น สาม ดาวก็โดน nerf เยอะนิดนึง แต่ก็ส่วนมากก็ไม่ได้ nerf เยอะอะไรมากนะครับเวลคอร์ด mana ยังค่อนข้างน้อยอยู่ครับ สามารถใช้ skill ได้เรื่อยๆ ตัวละครต่อมานะครับเป็นโซอี้น้องก็โดน nerf อีกแล้ว ที่ผ่านมาผมเล่นโซอี้น้อยลงนะ ตั้งแต่โซอี้โดน nerf มาตอนแรก ตอนนี้ก็โดน nerf อีกครับโซอี้นะครับ damage จะค่อนข้างน้อยลง ซึ่งอาจจะดูเยอะนะครับ สี่ร้อย หกร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหลือแค่แบบ สามเจ็ดห้า ห้าร้อยห้าสิบ หนึ่งพัน เนี่ย แต่อย่าลืมนะครับว่าโซอี้เป็นตัวละครที่ damage จะค่อนข้างแบบเป็นแบบเผา damage ทั้งหมดนี้นะครับจะใช้เวลาในการรีดถึง สิบ วินาทีเลยทีเดียว ก็คือโซอี้นะครับ damage จะช้ากว่าเดิมค่อนข้างเยอะ น่าจะเป็นตัวละครแบบ carry รอง หรือว่าเป็นตัวละคร damage เพิ่มเติมซะมากกว่า หรือว่าเป็นตัวตัด heal เพราะว่าการที่จะได้ damage แบบสมมติถ้าเป็น สอง ดาวก็แบบ ห้าร้อยห้าสิบ ภายใน สิบ วินาทีค่อนข้างช้ามากๆ ถึงแม้ว่านางจะ skill รัวก็ตาม แต่ก็ต้องรอดูครับ เพราะว่าที่ผ่านมาก็มีคนเล่นโซอี้ได้อยู่เรื่อยๆ มีการกึ่งกึ่ง rework เอโซนะครับ มีการเพิ่มจำนวนอุกกาบาตนะครับที่จะลงมาจาก สาม ลูกนะครับที่ หนึ่ง ดาวกับ สอง ดาว กลายเป็น สี่ ลูกเลยทีเดียว ส่วน damage นะครับจะหายไปค่อนข้างเยอะที่เอโซหนึ่งดาวนะครับหายไปค่อนข้างพอสมควรเลยหายไปแบบสามสิบห้า เอโซสองดาวหายไปห้าสิบห้าแล้วก็ถ้าเอโซสามดาวนะครับก็หายไปห้าสิบส่วนมาก damage ที่ใช้กันเยอะจะอยู่ที่ เอโซสองดาวเนาะก็คือตอนนี้จะโดน damage แค่ลูกละสองร้อยเท่านั้นนะครับแต่จะเพิ่มอีกลูกนึงแต่ก็ยังมีความโกงในการตัด heal ของเอโซอยู่แหละครับก็คือเอโซเราเล่นน้อยลงนะเพราะมีตัวละครอื่นที่แบบมีมิดฟอร์จูนมีเวียโก้ที่เก่งกว่าแต่ก็ต้องมาดูกันครับว่าจะเป็นไงต่อสำหรับสองตัวที่พูดมาเมื่อกี้อย่างมิดฟอร์จูนนะครับนางได้ buff นะเนี่ยเนี่ยครับนางเล่นอาจจะน่าเล่นกว่าเอโซด้วยก็ได้มิดฟอร์จูนนะครับได้รับ buff skill มานิดนึงแบบนิดนึงจริงๆที่หนึ่งดาวกับสองดาวนะครับสามดาวไว้เท่าเดิมอาจจะดีขึ้นนะครับเพราะบางครั้งมิดฟอร์จูนแบบ damage ดูขาดไปนิดนึงแล้วก็ระยะเวลาการไล่ skill ของมิดฟอร์จูนนะครับผมว่าจบค่อนข้างไวไปหน่อยทำให้การได้ buff มานะครับก็ดูจะเป็นตัวสี่บาท carry ที่ดีขึ้นเหมือนกับตัวละครนี้ที่น่าจะดีเกินไปครับสำหรับ Viego Viego นะครับโดนค่อนข้างเยอะมีการ nerf พลัง skill ไปนะครับพอสมควรเลยทีเดียวมีการ nerf damage เป็น เอ โอ อี วงรอบแล้วก็มีการ nerf skill ครั้งต่อไปนะครับถ้าเวียโก้ฆ่าได้มันจะใช้ skill ต่อใช่ไหม skill ครั้งต่อไปนะครับก็จะโดนลด damage เพิ่มขึ้นค่อนข้างมากเลยทีเดียวเวียโก้คิดว่าก็ยังเล่นได้อยู่นะครับเพราะว่ายังไม่ได้โดน nerf มากส่วนมากตัวละครที่มันโดน nerf แบบ nerf ไปเลยอ่ะถ้าแบบตัวเลขไม่ได้แบบเยอะแบบห้าสิบถึงหนึ่งร้อยก็เป็น nerf พวก mana ครับตราบใดที่มิฟอร์จูน mana ยังเท่าเดิมเวียโก้ mana เท่าเดิมเอโซ mana เท่าเดิมผมคิดว่าก็ยังค่อนข้างเล่นได้ง่ายอยู่เพราะว่าถึง damage จะมาน้อยแต่ตราบใดที่มันยังใช้ skill ได้เรื่อยๆอยู่ก็ถือว่าค่อนข้างเล่นได้ดีครับ ทั้งหมดนี้นะฮะเอโซมิฟอร์จูนเวียโก้ผมว่าเล่นได้ปกติเหมือนเดิมเลย เซตละครับเป็นไงบ้างโดนลดพลังโจมตีไปนะครับเพียงแค่สิบแล้วก็เกาะแล้วการเวทก็ลดลงมานิดนึงแบบนิดนึงจริงๆก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับแต่แค่เซตอาจจะไม่ได้เวอร์มากๆเท่ากับแต่ก่อนแต่ก็ยังเล่นได้อยู่แหละฮะเซตก็ยังเป็นตัวละครเอาเป็นว่า patch นี้ก็คือ nerf ไม่ให้ไม่ให้มีคำว่าเวอร์แต่ว่าตัวละครส่วนมากก็ยังเล่นได้อยู่ครับแค่ต้องซีเรียสเรื่องการหาสองดาวสามดาวหรือไม่ก็ซีเรียสเรื่องไอเทมมากขึ้นครับแต่ที่ไม่ต้องซีเรียสเท่าไหร่นะครับก็คือ Fiddlesticks นะครับได้ buff ค่อนข้างดีมีการเพิ่มเลือดนะครับพื้นฐานเป็น หนึ่งพันสามร้อย แล้วก็ Fiddle นะครับเวลาใช้ skill จะได้โบนัสความเร็วเคลื่อนที่ไปเล็กน้อยด้วยทำให้ Fiddle นะครับสามารถฆ่าได้ปุ๊บทำการเดินไปหาศัตรูได้กว้างมากขึ้น ใส่โมเรโลชิ้นหนึ่งก็น่าจะคุ้มแล้วครับสำหรับ Fiddlesticks แล้วก็ปัจจุบันนะครับเราจะวาง Fiddle ไว้ด้านหน้านะครับให้รีบทำ ซี ซี ซีด้านะครับได้ buff ที่ผมคิดว่าควรจะมาตั้งแต่แรกแล้วก็คือเพิ่มระยะการโจมตีนะครับจากสามเป็นสี่ช่องไม่มีเหตุผลให้ซินด้าเป็นตัวละครตีสามช่องเลยครับนางไม่ได้เน้นตีแล้วก็นางเป็นถึงกับตัวละครห้าบาทการที่นางไม่ได้เน้นตีแต่เน้นใช้ skill ก็ควรจะวางด้านหลังเป็นตัวละครตีสี่ช่องอันนี้ถือว่าถูกแล้วครับ เรามาดูในส่วนของไอเทมกันนะครับมี Redemption นะครับโดน nerf เปอร์เซ็นต์ heal ไปเล็กน้อยมีวาหมอกนะครับจากรวมทั้งหมดเลยนะได้เลือดพันหนึ่งตอนนี้เหลือแค่แปดร้อยนะครับเพราะว่าเขา nerf ไซลาสผมแน่เลยว่ะมีวาหมอกทองนะครับก็ให้เลือดแค่พันสาม มี Warmog ของกาเจทีนะครับอันนี้จะได้กันเยอะหน่อยจะเหลือแค่เก้าร้อยเท่านั้นซึ่งถ้าเป็น Warmog ของกาเจทีนไอเทมทุกอย่างของกาเจทีนนะครับก็จะดีกว่าอยู่แล้วแต่ว่าก็ถือว่าโดน nerf ไปนะครับแล้วก็มี Lunar Hurricane แสงนะครับโดน nerf เปอร์เซ็นต์ของลูกไฟที่กระสุนที่มันจะออกมานะครับโดนลดไปนิดนึงน่าจะไปโกงกับตัวอะไรวะผมไม่ค่อยเห็นมันโกงกับตัวอะไรช่วงนี้เลยนะอาจจะมีโกงกับพวก เอ ดี ทั้งหลายนี่แหละ Augment นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับมี Big Friend ได้ buff เพราะว่ามังกรไม่อยู่แล้วนะครับการที่ทำให้ตัวละครเลือดเยอะก็ยากนิดนึงมี Cybernetic Implant นะครับเพิ่มเลือดนิดนึงแล้วก็ Electro Charge กับ Ludeneko นะครับโดน nerf ทั้งคู่เพราะว่าเป็น Augment ที่ค่อนข้างโกงต้นเกมแล้วก็ TFT ปัจจุบันนะครับต้นเกมค่อนข้างใครมาดีก็จะสบายช่วงท้ายเกมไปเลยคือถ้าใครรอดต้นเกมอ่ะช่วงท้ายเกมก็ top สี่ได้สบายๆเลยครับ Augment ต้นเกมอย่างทั้งสองอันนี้ Ludeneko กับ Electro Charge ก็โดน nerf ไปครับ ต่อมาเป็นมหกรรมความลำบากของ TFT เซตนี้นะครับก็คือการดู Hero Augment เราไม่ค่อยรู้ชื่อมันนะฮะแล้วก็ผมคิดว่าทางทีมงานเขาก็ขี้เกียจพิมพ์ชื่อด้วยก็เลยเนี่ยครับแอนนี่ carry มีการเพิ่มเวทแคมิล carry มีการลดพลังโจมตี ผมจะไม่พูดทุกอันแล้วกันเพราะว่าเราไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะครับว่าแต่ละอันมีอะไรบ้างอาจจะแบบก็คือดูตามนี้ได้เลยนะครับว่าแบบใครใช้อะไรบ่อยก็ดูตามนั้นเลยมันจะมี Gangplank carry นะครับก็คือโอกาสไม่ใช่โอกาสสิพลังของลูกกระสุนที่จะชิ่งไปนะครับเพิ่มขึ้นมีโอกาสได้ทองนะครับถ้า Gangplank แบบ support ได้โอกาสได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ถือว่าดีขึ้นมี Jinx carry นะครับก็คือถ้าฆ่าได้ปุ๊บจะได้โบนัสพลังโจมตีซึ่งจะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะกลายเป็นเจ็ดวินะครับอันนี้จิงก็ถือว่าน่าได้เล่นครับมีมอร์เดไคนะครับโดน nerf ไปได้คาถาฟ้าส่วนตัวนะครับก็คือเพิ่มพลังเวททุกๆห้าวิเหลือแค่สี่วิเท่านั้นนะครับเพราะว่าอาจจะช้าไปมอร์เดไคเซอร์ไม่เชิงเป็นแท้งอะฮะการที่มันต้องยืนนานๆถึงคุ้มกับอันนี้ก็ค่อนข้างยากก็เลยได้ buff มานะครับ ส่วนมากก็ มีการ nerf การ buff ปกตินะครับยังไม่มี augment ฮีโร่ไหนที่แบบรู้สึกโกงเวอร์เวอร์ไปเลยนะแบบหยิบปุ๊บชนะเลยนอกจากแบบซูมี่ของยูมิเนาะในนี้ไม่ได้มีโดน nerf แล้วก็รู้สึกว่าน่าจะแก้ bug เวลาใช้กับนูนูไปแล้วก็ต้องมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อ ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็น patch B นะครับของ สิบสองจุดสองสาม ซึ่งก็ได้เข้าไปแล้วมีแก้ bug เล็กน้อยนะครับก็ไปอ่านกันได้ก็เหมือนเดิมครับยังไม่มี bug อะไรที่แบบหนักหน่วงเหมือนกับ TFT Set เจ็ด กับ เจ็ดจุดห้า แต่นั้นก็ยังเล่นได้อยู่ปกตินะครับเอาจริงมีครับมีแต่ว่าผมพูดไม่ได้เพราะว่าน่าจะโดนแก้แล้วด้วยแหละครับเอาจริงคือเขาไม่ค่อยพูดเพราะว่าถ้าพูดปุ๊บคนมันจะแห่ใช้กันแต่คือ bug นั้นก็ไม่ได้ระบาดเหมือนกับที่ผ่านๆมานะครับแบบดวงดาราอะไรพวกนี้ก็ถือว่า TFT เซตนี้นะครับเปิดตัวได้ดีพอสมควรแล้วก็เราจะอยู่กับ patch นี้นะครับหนึ่งเดือนเลยทีเดียวเพราะว่าทีมงาน Riot นะครับเขาจะทำการพักคริสต์มาสจะมาอีกทีนะครับวันที่สิบเอ็ดเดือนมกราปีหน้ากันเลยทีเดียวแต่นะครับหวังว่า patch นี้นะครับจะออกมาได้ดีไม่มีอะไรเวอร์เกินไปแล้วก็หวังว่าพวกเรานะครับจะเล่น TFT เซตนี้อย่างสนุกสุดๆแล้วก็ถ้าคุณดูคลิปผมทันในวันที่ผมลงวันนี้เลยนะครับวันที่สิบห้าโปรเติม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใกล้จะหมดเขตแล้วนะครับหมดเขตเที่ยงคืนวันที่สิบห้าวันนี้เลยนะฮะก็คือถ้าใครดูทันนะก็ถือว่ารีบนะครับแต่ถ้าใครดูไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับเรา เติมราคาเต็มไปได้เลยครับผมจะได้สนับสนุนค่าย Riot แต่นะครับใครที่จะเติมรีบเติมครับผมหมดเขตเที่ยงคืนวันที่ สิบห้า แต่สำหรับสิ่งที่คุ้มแล้วมีเวลานะครับหมดเขตวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับกับโปรโมชั่นรับปีใหม่จากร้านอึ้งเฮงหลีนะครับทองคุณภาพดีมากๆลดแบบถูกมากๆซื้อได้เต็มที่เลยนะครับก่อนที่ของจะหมดใครที่ยังไม่ได้ซื้อนะครับก็รีบไปนะครับโปรโมชั่นนี้ยาวกว่าของ Garena ครับผมถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมเลยทีเดียวมีเวลาพอสมควรนะครับไปซื้อไปจับจองก่อนที่ของจะหมดกันได้เลยนะครับแล้วขอให้ทุกคนเล่น TFT Patch นี้ สิบสองจุดสองสาม บี กันให้สนุกนะครับใครที่ต้องการไกด์หรือว่าต้องการเล่น comp อะไรเพิ่มเติมทุกอย่างมันดูเดิมๆนะครับไม่ได้ nerf ไม่ได้ buff อะไรหนักมากก็ไปดูจาก comp ที่ผมแนะนำไว้ก็ได้แม้กระทั่ง comp Jax นะครับก็คิดว่ายังเล่นได้เหมือนเดิมแต่แค่ต้องเจอสองดาวนิดนึงถึงจะค่อนข้างดีนะครับถ้าเป็นหนึ่งดาวอาจจะสู้ไม่ค่อยได้แต่ส่วนมากก็ทุกอย่างก็ยังดูเล่นได้เหมือนเดิมนะครับไปดูกันได้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ